เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ฟังสามก๊กอยู่เนี่ยก็อย่าให้อินกับมันจนกระทั่งมองทุกอย่างเป็นกลเป็นเกมหมด มนุษย์เราจริงๆแล้วนะครับ ในโลกแห่ง คนปกติที่ไม่ได้ลุ่มหลงกับอำนาจ นะครับไม่ได้คิดการใหญ่ ก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องไปรับลวงพรางนะครับ ต้องไปวางแผนเพื่อจะชนะหรือทำลายซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นชีวิตที่เราใช้ด้วยหัวใจด้วยสติปัญญาด้วยคุณธรรม เราทำอย่างนั้นได้นะครับมันก็พบสุขได้และประสบความสำเร็จได้ แต่ในส่วนของเรื่องสามก๊กนั้นเป็นยุคที่บ้านเมืองร้อนร้ายที่สุด แบ่งแยกเป็นก๊กเป็นเหล่ามีแต่ความวุ่นวาย นะครับก็คนก็พยายามจะเอากษัตริย์เอาไว้เพื่อไม่ให้ก๊กนั้นมันแตกกันมากเกินไปหรือว่า นะก๊กใดก๊กหนึ่งนั้นมีพลัง อำนาจในลักษณะที่จะมาแย่งกันโดยที่ไม่มีตัวกลางอยู่ทุกคนทุกก๊กก็จะอ้างว่าเพื่อแผ่นดินเพื่อรวมแผ่นดิน เพื่อกษัตริย์นะเพราะทุกคนก็จะเอา emperor ไว้นะครับจักรพรรดิเอาไว้ แต่ที่สุดแล้วทุกคนก็จะมีความอยากได้อยากเป็นอยากมีของตัวเอง แล้วก็อ้างเป็นเจตนารมณ์เพื่อชาตินะครับในสุดก็ฆ่าฟันกันตายจำนวนมากมายเพราะฉะนั้นในลักษณะที่แย่งกันเป็นใหญ่นั้น จริงคือลวงลวงคือจริงเราจะเห็นว่าในเรื่องนั้น คนที่พาท่านไปกินข้าวเลี้ยงข้าวท่านนะครับ อาจจะไม่ได้คิด นะเป็นมิตรกับท่านจริงๆคำพูดที่หวานชื่นชมมันอาจจะไม่ใช่คำพูดที่จริงใจเสมอไป นั่นคือเรื่องนะครับในการช่วงชิงอำนาจ นะครับแย่งกันเป็นใหญ่ นะ ก็ในส่วนของชีวิตจริงนะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นทาสของตรงนั้น มนุษย์เรานะครับสามารถจะอยู่ด้วยกันด้วยน้ำจิตน้ำใจ นะครับการให้การแบ่งปันนั้นนะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงข้าวเนี่ยผมเองนี่เรียนตรงๆนะครับเราไม่เดือดร้อนขนาดจะต้องให้คนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลา นะครับ เรากินของเราได้อยากกินอะไรก็ได้กินแต่ว่าน้ำใจที่คนอื่นแสดงนะครับ มันเหมือนกับพระไปบิณฑบาตนะครับ แต่ว่าพระนั่นคือสละตัวเองเพื่อไป ให้คนอื่นทำแล้วก็ตัวเองก็จะแสวงธรรมก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับการ ทำอะไรแบบที่เป็นเรื่องของปุถุชนธรรมดา นะครับ ก็คือต้องงดเว้นจากการสะสมการฆ่าการฟันก็ไปขอ นะลักษณะให้แบบพอเพียงพอประมาณไม่ใช่พอเพียงไม่อยากใช้คำนี้นะครับ ให้พอร่างกายคงอยู่ได้แล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมได้และขณะเดียวกันนั้นก็เพื่อให้คนอื่นนั้นได้รู้จักการให้ นะครับ คงไม่ยกตัวเองขนาดนั้นแต่ว่ากำลังจะบอกว่า นะในความจริงใจนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องอาหารการกินเนี่ยมันเป็นน้ำใจ การที่คนอื่นเขาแสดงน้ำใจเรารับนะครับ แต่ว่าคงไม่ใช่เป็นลักษณะทั่วไปถาวรนะครับมนุษย์เรานั้นมันต้องเขาบ้างเราบ้าง นะครับ ก็บางคนเนี่ยนะครับถึงขนาดว่าไม่มีใครเลี้ยงข้าวฟรีนะครับ ก็อาจจะคิดมากไปสำหรับผมนั้นผมก็มองว่ามนุษย์เรานั้นให้เครดิตกันบ้างแล้วเรื่องอาหารการกินนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยมากครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยแค่ปากเราเนี่ยมันกินได้ไม่เยอะหรอกครับ นะครับ ถ้าเราเลี้ยงคนคนหนึ่งนะครับอาหารเนี่ย นะครับมันไม่ทำให้ เราสิ้นเปลืองหรือว่าเสียหายอะไรไปมากมายนะครับ จริงคือลวงลวงคือจริงนะครับในการต่อสู้จริงๆสำหรับคนที่เขาหวังผลประโยชน์อะไรกันเนี่ยก็ไว้ใจใครไม่ได้ว่างั้นเถอะสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริง นะครับสิ่งที่เขาหลอกล่อเอาไว้นะครับอาจจะกลายเป็นจริงก็ได้นะครับที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง แล้วเนี่ยเขามองกันเป็นแบบข้าศึกนะครับ ถ้าเราคิดแล้วมันน่าเขามีทางเลือกสองทางแต่ว่า นะเขาบอกว่าให้ดูให้ดีนะครับ ข้าศึกก็คิดได้เหมือนกันเรามีสองทางนะครับคนคงคิดว่ามีสองทางแต่ว่าคนที่เขาจะเลือกนั้นอาจจะมีทางเลือกที่สามก็ได้นั่น ก็น่าคิดนะครับ อันสุดท้ายนี่ก็สำคัญข้อ10ถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มี สติกับปัญญามันต่างกันยังไง ครับสติน่าจะเป็นสิ่งที่เรา สามารถจะเป็นการควบคุม นะครับเป็นการควบคุม ไม่ให้มีอิทธิพล ของ สิ่งอื่นๆเข้ามานะครับเดี๋ยวผมลองขออนุญาตค้นจาก Google ณตอนนี้เลยสติกับปัญญาต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าเราคงรู้ว่าสติ กับปัญญานั้นนะครับมันก็คงจะมักจะเป็นคู่กัน นะครับ สติปัญญารวมแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า intelligence นะครับ ทีนี้เนี่ย สติกับปัญญานั้นไปอยู่ใน แนวทางของ ศาสนาพุทธนะครับศีลสมาธิ ปัญญา มีบางคนเขาเติมสติเข้าไปด้วยนะครับ ถ้ามีสติก่อนก็จะมีปัญญา สตินั้นมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับถ้าเรามีสมาธินะครับก็คือปราศจาก ตัวกิเลสตัณหาต่างๆตัวที่ทำให้เราขุ่นมัว นะครับ ก็จะมีสมาธิพอมีสมาธิปุ๊บเนี่ยก็จะได้รู้ได้เห็นอะไรหลายอย่างจนกระทั่งเกิดปัญญา ตัวสตินั้นน่าจะเป็นตัวที่มาคู่กับศีลนะครับ ถ้าเรามีสติเราก็จะไม่ผิดศีลผิดธรรมนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดสมาธิแล้วก็กลายเป็นการพัฒนาของปัญญาอันนี้พูดตามความเข้าใจของผมเองเลยนะครับ นะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้คำว่าสติกับปัญญาไปด้วยกัน นะครับ คำว่าสตินะครับถ้าจะแปลกันตรงๆนะครับเราเอาให้ดีเลยปัญญาก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงการเข้าใจความจริง นะครับการปราศจากอิทธิพลของ สิ่งชั่วร้ายนะครับเข้าใจแยกได้ว่าอันไหนสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีสตินั้นถ้าภาษาพระนะถ้าแปลกันตรงๆก็คือกริยาหรืออาการหนึ่งของจิต ที่ทำหน้าที่ให้ระลึกได้หรือสำนึกพร้อม นะครับระลึกได้หรือสำนึกพร้อม เวลาเรามีสติเนี่ยอะไรมาเข้ามาเนี่ยเราก็จะรู้นะครับ เราก็จะมองอดีตมีเวลาสามารถจะคิดทบทวนอดีตมองภาพการภาพลักษณ์ในปัจจุบันแล้วก็สามารถที่จะนะครับคำนึงไปถึงอนาคตได้ เป็นเรื่องสำคัญนะครับสติต้องคุมให้ได้ คนเราจะขาดสตินะครับก็ด้วยนะครับ ตัวกิเลสเป็นตัวสำคัญนะโลภโกรธหลงรักโลภโกรธหลงเนี่ยจะขาดสตินะครับจนเกินรักจนเกินไป นะโลภจนเกินเหตุนะครับโกรธจนเกินบังคับนะครับเกินจะคุมด้วยสติ แล้วก็หลงนะครับเหล่านี้เป็นตัวที่ทำให้สตินั้นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับการต่อสู้ของพวกเราในบางครั้งเนี่ย นะครับก็จำเป็นที่จะต้อง สามารถที่จะระลึกได้นึกได้ไม่เผลอนะครับ คุมจิตใจเอาไว้นะครับ ในสิ่งที่เราทำ นะครับจะพูดอะไรนะครับ จิตเราก็จะต้องนึกให้ได้ก่อนที่จะพูดออกไปมีการควบคุมอย่างก่อนว่าพูดไปแล้วมันจริงหรือไม่ มันเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่มันถูกต้องหรือไม่ นะครับแล้วก็มันเป็นคุณเป็นโทษอันนี้ก็คือสตินะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ พระท่านถึงว่าให้เจริญสตินะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่ควบคุมตัวเองไม่พยายามจะนึกรู้ไม่พยายามจะยับยั้งชั่งใจไม่พยายามประเมินสถานการณ์ต่างๆไม่พยายามเอาสิ่งต่างๆมาผูกร้อยเข้าด้วยกันเราก็จะไม่มีทางได้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง นะครับ ก็จะไม่มีประโยชน์ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นะครับ น่าจะเป็นคุณประโยชน์นะครับพี่น้องเอามาคิดและทบทวนกับตัวเอง นะครับบางครั้งเนี่ยบางทีถ้าคนเรามันไม่มี เครื่องชี้นำทางซะเลยนี่นะครับ ก็อาจจะเกิด นะการผิดพลั้งได้นะครับแล้วก็รู้ไม่เท่าทันแล้วทำให้เสียหายกับชีวิตได้ นะครับก็นี่หลากหลายนะครับเอามา5คำคมนะครับ5วาทกรรม จากสามก๊กนะครับขอบคุณท่านเจ้าของ เว็บไซต์ซึ่งได้รวบรวมเหล่านี้ก็มาจากหลายแหล่งแต่เหล่านี้ก็จะ กระจายกันไปทั่วจนเราเห็นกันทั่วไปจนไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มการแปลนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องถ้าอานิสงส์จะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขนะครับบุญรักษาทุกท่าน แล้วก็ในการต่อสู้นั้นนะครับบ้านเมืองเราวันนี้นะครับ เราคงไม่ถึงขนาดจะเป็นศัตรูมาแย่งอำนาจกันและเข็นฆ่ากันให้อาสัญนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือฆ่าฟันกันตายเป็นเบือ นะครับเราคงต้องเข้าใจถึงหลักการเหตุผลเรื่องของสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมต่างๆแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็โลกของความจริงในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ด้วยความรักและปรารถนาดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ